ถือว่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูแนวนี้ทั้งแนวว่าเป็นอย่างไร โอ้ตรงนี้ยิ่งเปื่อยหนักเลย เปื่อยไม่ว่านะครับยังมีพวกกิ้งกือมาอยู่ก็ถือว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดีที่มันทำให้เป็นแหล่ง อาหารของ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนั่นแปลว่าสภาพดินนั้นพร้อมหรือว่าดีพอที่จะปลูกพืชได้นะครับ โอ้สวยงามมาก โอเคเลยนะครับหญ้าก็เปื่อยหมดแล้ว15 วันเองนะครับ กับจุลินทรีย์จาวปลวก นี่ ครับบริเวณนี้สวยงามมากเลย โอเคใช้ได้เลย กับกรรมวิธีในการ ฟื้นฟูสภาพดินด้วยการห่มดินเอาเศษหญ้าเศษวัชพืชที่เราถากถางทิ้งไว้แล้วเนี่ยเอามากองทับถมกันไว้แล้วก็ รดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับ ตอนนี้ครูใช้จอปลวกถ้าเกิดว่าท่านไม่มีท่านอาจจะใช้ EM สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะช่วยในการ ให้หญ้านั้นย่อยสลายได้นะครับ เดี๋ยวพื้นที่ตรงบริเวณนี้ครูจะปลูกข้าวโพดครับแต่ปลูกแบบไม่ต้องทำแปลงอะไรทั้งสิ้นขุดออกมาจากพื้นดินที่เรามาทำให้อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับในวันนี้พื้นที่ที่ครูห่มดินไว้แล้วอุดมสมบูรณ์ดีแล้วและเราก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของธาตุอาหารสำหรับข้าวโพดอีกเล็กน้อยนะครับมาดูครูว่าครูทำยังไง วิธีการของครูก็คือจะขุดหลุมต่อหลุมเนี่ยห่างกันประมาณ50เซนติเมตรแต่ก็ขุดไม่ต้องลึกมากนัก เดี๋ยวครูขุดไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ครับแม้แต่รากกล้วยมันยังวิ่งมาถึงนี่เลยเห็นไหมครับนั่นแปลว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมมากนะ นี่อย่างนี้นะครับนี่รากกล้วยมาถึงนี่เลยนะครับ มันอุดมมากมันก็เลยกล้วยมันก็แสวงหาที่ที่มันจะหาอาหารได้ดีนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้เวลาในการขุดหลุมตรงนี้เตรียมหลุมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อว่า ครูจะทำยังไงนะครับโดยประมาณ50เซนติเมตร ปลูกแบบคนขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกครับแต่ว่าจะลองดูว่ามันจะให้เรากินได้ไหมถ้าเราปลูกแบบนี้เนาะ โอ้โหรากกล้วย ยาวมาถึงนี่เนี่ย ขุดไม่ต้องลึกครับ นอกจากรากกล้วยแล้วสำคัญคือ รากพยุงนี่สิ <laughs> มันอยู่ใกล้ต้นพยุง พยุงก็แทงรากมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะเอาจบแค่ตรงนี้พอ เมื่อเราได้หลุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเอาง่ายๆเลย เราก็เอาปุ๋ยหมักนี่ปุ๋ยหมักของครูสวยงาม รองก้นหลุมทุกหลุมเลยนะครับและที่ปากหลุมเราก็เทใส่ดินที่เราขุดขึ้นมาด้วยนะครับนี่ เอาง่ายๆรองก้นหลุมไว้แล้วก็เทไว้ที่ปากหลุม นะครับ ให้บริเวณนี้มี อาหาร ดินที่อยู่ภายในหลุมนะครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้าไปนะครับรวมทั้งดินที่อยู่หน้าดินตรงนี้แล้วก็คลุกเคล้าเหมือนกันแล้วก็โกยลงไปในหลุมเลยอย่างนี้นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน คลุกเคล้าดินในหลุมแล้วก็โกยดินที่อยู่หน้าหลุมเนี่ยโกยลงไปเลยมันก็จะมีธาตุอาหารที่เราเตรียมไว้สำหรับการปลูกแล้วนั่นก็คือปุ๋ยหมักนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการเตรียมหลุมปลูกพูดง่ายๆนะครับ ให้มีธาตุอาหาร เนี่ยครูทำไปตลอดแนวเลยแล้วกันนะ เป็นการเตรียมแปลงแบบ ง่ายๆ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าทำง่ายๆมันก็คงจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่จะลองดูครับ มา ทีนี้ <sighs> ขอพักเดี๋ยว <laughs> ขอพักเดี๋ยว และนี่คือเมล็ดข้าวโพดที่ครูได้ซื้อมานะครับแล้วครูจะหยอดไปหลุมละ1เมล็ดหลุมที่เราเตรียมไว้เวลาหยอดเนี่ยครูจะใช้นิ้วทำเป็นรูประมาณสัก2องคุลีเนาะแล้วก็หยอดเม็ดลงไปนะครับแล้วก็กลบแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ขยับมาหลุมใหม่ เหมือนเดิมครับ ทำหลุมไว้ประมาณ2องคุลีแล้วก็หยอดเม็ดลงไปกลบเบาๆโอเคแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาลดก็ ในช่วงนี้นะครับครูจะจัดการกับการปลูกทุกหลุมทุกแปลงที่เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับและเดี๋ยวอีก1สัปดาห์หรืออาจจะ4วันนะครับให้เขางอกแล้วเดี๋ยวครูจะพามาดูอีกทีนึงนะครับเราค่อยๆติดตามอัปเดตข้าวโพด ที่ปลูกด้วยกันตรงนี้นะครับพร้อมๆกันไปนะครับเดี๋ยวอีก7วันเจอกันครับเอ้ย เดี๋ยวถ้าเขางอกแล้วเดี๋ยวครูจะพามาดูนะครับ